แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเมคาทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Tis sundown, the golden sunlight tints the blue sea, paints the hill and gilds the palm tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the multicolored dancing sunbeam brightly shines on in my heart's dream of the one I love at sundown. The birds come to their nest, and peace they build and coo. The wide world sings to rest, and so do I, and so do you.
One, two, one, two, three, four.
ต้องมาเล่นบทสามีภรรยาอย่างนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าจะให้สมบทบาทเนี่ย ก็ต้องจับมือกันนะ
หลอกจับมือสาวอะดิ
นี่อะไรครับ
การเล่นดนตรีแบบงูงูปลาปลาในห้องนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
คนไข้เป็นอัลไซเมอร์นะครับ
ฉันช่วยอะไรพ่อไม่ได้เลยอะ สุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์จริงๆอะ
ทำไมถึงจะไม่มีประโยชน์ล่ะครับ เวลาที่คุณฟ้าเล่นดนตรี และคุณพ่อของคุณเขามีความสุข แค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับ
รู้ป่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมเล่นดนตรีแล้วมีความสุขอะ
ดนตรีเนี่ย เหมือนพรจากสวรรค์เลยเนาะ